สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ส.เกษตรวันหยุดมารายงานในส่วนของสภาพอากาศในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็คือวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2569 นะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไป ในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ลมหนาวที่พัดปกคลุมประเทศไทยจะมีกำลังอ่อนลง ทำให้อุณหภูมิเริ่มที่จะอุ่นขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ แต่บริเวณโซนทางด้านภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศหนาวเย็น ในบางพื้นที่นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คสภาพอากาศแล้วก็ ภาคใต้ดูว่ามีโอกาสที่จะมีฝนไหมนะครับถ้าดูในส่วนของคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในช่วง ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงช่วง คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถ้าดูตรงนี้มีโอกาสที่จะมีฝนเล็กน้อยนะครับแถวจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลานราธิวาส แล้วก็จังหวัดสงขลาจังหวัดกระบี่ ส่วนโซนอื่นไม่มีฝนนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าดูอุณหภูมิในช่วงเช้าวันที่31นะครับ เช้าวันสุดท้ายของ เดือน ธันวาคมปี 2568 หรือว่าเช้าวันสุดท้ายของปี 2568 นะครับ อุณหภูมิโซนทางด้านภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็น อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ10องศานะครับขุนยวม14แม่สะเรียง13องศาเซลเซียสอำเภออมก๋อย12องศา ในขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ อมก๋อยเชียงใหม่12นะครับเมืองเชียงใหม่ประมาณ16องศาเซลเซียส อำเภอเชียงดาว14องศาชัยปราการ14องศาเซลเซียส จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สวย14องศานะครับ อำเภอเมืองเชียงราย14องศาเซลเซียส พญาเมงราย15องศา จังหวัดพะเยา16องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดน่านอยู่ที่14องศาเซลเซียสนะครับ น่านแล้วก็โดยเฉพาะอำเภอบ่อเกลือ11องศาเซลเซียส ลำปาง17องศานะพะเยา 15-16 องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดแพร่อยู่ที่ 17-18 องศาเซลเซียส อุตรดิตถ์อยู่ที่ 15 นะครับฟากท่า 15 น้ำปาด 16 เมืองอุตรดิตถ์ 18 องศาเซลเซียส จังหวัดสุโขทัย 18 องศาเซลเซียสครับจังหวัดตาก อำเภอเมืองตากอำเภอวังเจ้า 17 องศา อำเภอแม่สอด 16 องศาเซลเซียสนะครับ อำเภออุ้มผาง 14 องศาเซลเซียส นครสวรรค์ประมาณ 21 องศานะพิจิตร 20 องศาเซลเซียส จังหวัดเพชรบูรณ์ 18-19 องศา พิษณุโลก 18-19 องศาเซลเซียส จังหวัดลพบุรี 19-20 องศานะครับ ชัยนาท 20 อุทัยธานี 19-20 องศา สุพรรณบุรี 19-20 จังหวัดกาญจนบุรี 18-20 องศาเซลเซียส ราชบุรี 19-20 นครปฐม 20 นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ที่ประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส พระนครศรีอยุธยา 20 องศานะครับ ในขณะที่โซนทางด้าน จังหวัดเลยนะครับ โซนอีสาน อำเภอด่านซ้ายเลย 16 ภูเรือ 16 องศานะครับ เมืองเลย 17 หนองบัวลำพู 17-18 องศาเซลเซียส อุดรธานี 17-18 องศา เช่นเดียวกับจังหวัดหนองคายนะครับ 17-18 องศาเซลเซียส จังหวัดสกลนคร 17-18 บึงกาฬ 17-18 องศานะครับ เช่นเดียวกับจังหวัดนครพนม 16-18 องศาเซลเซียส จังหวัด มุกดาหารนะครับ 16-17 องศา กาฬสินธุ์ 17-18 จังหวัดอำนาจเจริญ 17-18 องศายโสธร 17 องศา ร้อยเอ็ด 17 มหาสารคาม 17 องศาเซลเซียสนะครับ ขอนแก่น 16-18 องศาเซลเซียส จังหวัดชัยภูมิ 17-18 องศาเซลเซียส ในขณะที่ทางด้านจังหวัดนครราชสีมาเขาใหญ่ 16 องศานะครับ ปากช่อง 16 เมืองโคราช 17 องศา จังหวัดบุรีรัมย์ 16-17 องศา สุรินทร์ 17 องศา ศรีสะเกษ 17 องศาเซลเซียสนะครับ อุบลราชธานี 16-17 องศาเซลเซียส จังหวัดปราจีนบุรี 17-18 องศา จังหวัดสระแก้ว 18-19 ชลบุรี 19-20 ระยอง 19-20 องศานะครับ จันทบุรี 18-20 องศา ตราด 19-20 องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคใต้เพชรบุรี 20 องศานะครับประจวบคีรีขันธ์ 22 สุราษฎร์ธานี 23 องศาเซลเซียสนครศรีธรรมราช 23 องศานะครับ นี่คืออุณหภูมิช่วงเช้าวันแรกเช้าวันสุดท้ายนะครับของปี 2568 นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูช่วงเที่ยงอุณหภูมิก็จะร้อนจัดนะครับ ช่วงบ่ายนี่โซนกรุงเทพนี่ 31-33 องศาเลย แถวอีสานอยู่ที่27ถึง28ถึง29 องศานะภาคเหนือ 25ถึง28 องศาเซลเซียส ตะวันออกอยู่ที่ 29ถึง30 องศานะครับ ในขณะที่ภาคใต้อยู่ที่ 29ถึง30 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าดูฝนในช่วงบ่ายนะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนเล็กน้อยโซนทางด้านภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงสงขลาจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลานะครับนราธิวาสจังหวัดตรังสตูล กระบี่พังงาแล้วก็จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ถ้าไปดูอุณหภูมิในช่วงคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเดี๋ยวดู ก็ภาคใต้มีโอกาสที่จะมีฝนเล็กน้อยจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อุณหภูมิในช่วงคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โซนทางด้านภาคเหนือนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ที่16เมืองแม่ฮ่องสอน16นะครับอำเภอปายนี่13อมก๋อยเชียงใหม่14นะครับเมืองเชียงใหม่18องศา จังหวัดเชียงราย17นะครับ จังหวัดพะเยา18องศาลำปาง18นะครับ แล้วก็ทางด้านจังหวัดน่าน16ถึง17องศาเซลเซียส แพร่18ถึง19นะครับอุตรดิตถ์17ถึง20จังหวัดสุโขทัย20ถึง21นะครับพิษณุโลก19ถึง20องศาจังหวัดตาก18ถึง19องศาเซลเซียส ทางด้านเพชรบูรณ์19ถึง20พิษณุโลก19ถึง20องศา นครสวรรค์21องศาเซลเซียสนะครับ ที่เหลือบริเวณโซนทางด้านภาคกลางอยู่ที่ประมาณ22องศากรุงเทพมหานครและปริมณฑล25ถึง26องศานะครับ ในขณะที่โซนทางด้านอีสานจังหวัดเลย16ถึง18องศา หนองบัวลำพู 18-19 อุดรธานีหนองคาย สกลนครนครพนมบึงกาฬอยู่ที่ประมาณ 18-19 องศานะครับ ในช่วงคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เที่ยงคืนนะครับ จังหวัด อำนาจเจริญมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ด มหาสารคามอยู่ที่ 19-20 องศานะครับเช่นเดียวกับจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่นชัยภูมิอยู่ที่ 19-20 นะครับ นครราชสีมา 19-20 องศาเซลเซียสบุรีรัมย์ 20-21 ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานี 19-20 องศาเซลเซียส ในขณะที่โซนทางด้าน ภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีตราดอยู่ที่ 20-21 องศาเซลเซียส จังหวัดเพชรบุรี 22-23 องศา สุราษฎร์ธานี 23 นะครับนครศรีธรรมราช 22 ยะลา 23 องศาเซลเซียส ในขณะที่ถ้ามาดูอุณหภูมิในช่วงเช้าวันที่ 1 นะครับ อุณหภูมิวันแรกแสงแรกแห่งปี ในช่วงประมาณ 6 นาฬิกาของวันที่ 31 จังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปายนี่หนาวนะครับ 10 องศาเซลเซียส แม่สะเรียง 13 แม่แจ่ม 12 นะครับ ลำปาง 16-17 องศาเชียงใหม่ 15-16 พะเยา 16-17 เช่นเดียวกับจังหวัด ลำพูน 15-16 องศานะครับเชียงราย 14-15 จังหวัดน่าน 14-15 องศานะครับบ่อเกลือนี่ 10 องศาเซลเซียส จังหวัดแพร่ 17 องศาเซลเซียส อุตรดิตถ์ฟากท่านี่ 15 นะครับน้ำปาด 16 เมืองอุตรดิตถ์ 18 องศาจังหวัดสุโขทัย 18 องศาเซลเซียส พิษณุโลก 17 องศา จังหวัด พิจิตร 18-19 องศานะครับ จังหวัดตาก 14 องศาอุ้มผาง 14 แล้วก็กาญจนบุรี 17-18 องศาเซลเซียสนครสวรรค์ 20 องศาเซลเซียส ทางด้าน จังหวัดลพบุรี 20 องศานะพระนครศรีอยุธยา 20 นครปฐม 20 องศา ราชบุรี 19-20 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนทางด้านจังหวัดเลย 15-16 องศา หนองบัวลำพู 17 ถึง 18 นะครับอุดรธานี 16 ถึง 17 หนองคาย 17 ถึง 18 สกลนคร นครพนม มุกดาหารอยู่ที่ 17 ถึง 18 องศาเซลเซียส อำนาจเจริญ 18 องศานะครับร้อยเอ็ด 18 องศาเซลเซียส จังหวัด มหาสารคาม 18 ขอนแก่น 17 ถึง 18 องศาเซลเซียส แล้วก็จังหวัด ชัยภูมิ 18 ถึง 19 องศา นครราชสีมา 17 ถึง 18 นะครับบุรีรัมย์ 17 ถึง 18 ศรีสะเกษ 17 ถึง 18 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับอุบลราชธานีแล้วก็อำนาจเจริญนะครับ 17 ถึง 18 องศาเซลเซียส ในส่วนของนครนายก 17 ถึง 18 องศาสระแก้ว 17 ถึง 18 ชลบุรี 20 ถึง 21 องศานะครับระยอง 20 ถึง 21 จันทบุรี 19 ถึง 20 องศา ในขณะที่จังหวัดเพชรบุรี 19 องศาเซลเซียสประจวบคีรีขันธ์ 22 สุราษฎร์ธานี 20 นครศรีธรรมราช 22 องศาเซลเซียส แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของ วันพฤหัส ที่ 1 นะครับก็ บางพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงถึงบ่ายนี้นะครับจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสจังหวัดตรัง สตูลกระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ต แล้วก็ถ้าดูอุณหภูมิในช่วงเที่ยงของวันปีใหม่นะครับ อุณหภูมิตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ 24-25 นะครับ ภาคเหนือลำปาง 27 พะเยาประมาณ 27 น่าน 26 นะครับ ในขณะที่เหนือตอนล่างกลางตอนบน 27-28 ภาคกลางประมาณ 30 องศาเซลเซียส จังหวัดอีสานนะครับเลยประมาณ 27 องศา จังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมหนองคายบึงกาฬ อยู่ที่ประมาณ 27-28 องศาเซลเซียส อำนาจเจริญมุกดาหารอุบลราชธานียโสธรร้อยเอ็ด มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิ 28-29 องศา นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ 28-29 จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราระยองชลบุรีจันทบุรีตราดประมาณ 29-30 องศาเซลเซียส ประจวบคีรีขันธ์ 28 สุราษฎร์ธานี 29 นครศรีธรรมราช 30 ภูเก็ต 29 นะครับสงขลา 28 ยะลา 29 องศาเซลเซียส แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของจนกระทั่งถึงช่วงค่ำคืนครับ อุณหภูมิก็ยังคงมีโอกาสที่จะหนาวเย็นต่อตรงนี้จะเป็นข้อมูล ลักษณะสภาพอากาศนะครับแล้วก็ถ้าไปดูข้อมูลจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันที่ 31 มกราคมขออภัยนับ 31 ธันวาคม 2568 ถึง 4 มกราคม 2569 นะครับ บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ในอุณหภูมิยอดดอยต่ำสุด 2 ถึง 12 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ 31 ธันวาคม 68 ถึง 2 มกราคม 69 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอาจมีหมอกบางในพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 12 ถึง 20 องศาเซลเซียสสูงสุด 28 ถึง 34 องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ 3 ถึง 4 มกราคมอากาศเย็นถึงหนาวกับอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส และอาจมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 26-32 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 11-18 องศาเซลเซียสนะครับ ข้อควรระวัง ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ควรระมัดระวังในการสัญจรผ่านจุดที่มีหมอกหนานะครับเตรียมเสื้อกันหนาวและดูแลสุขภาพเนื่องจาก สภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลักษณะสภาพอากาศในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ถ้าดูจากแผนที่อากาศพื้นผิวจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ เจ้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเริ่มที่จะถอยร่นนะครับถอยกลับขึ้นไปนะครับทำให้ อุณหภูมิมีโอกาสที่จะอุ่นขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็บริเวณโซนทางด้านภาคใต้มีความกดอากาศต่ำปกคลุมบางพื้นที่ อาจจะทำให้มีฝนตกได้ในบางพื้นที่รับมีฝนตกเล็กน้อย แล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ดูข้อมูลในช่วงวันที่ 30 ธันวาคมถึง 1 มกราคม 69 ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกบางในตอนเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้ลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบน ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลง ในช่วงวันที่ 2-5 มกราคม 69 ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนมาก ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง และลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของคาดการณ์พยากรณ์อากาศ ประจำวัน ที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่ช่วง 18 นาฬิกาของเมื่อวานจนกระทั่งถึง 18 นาฬิกาวันนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกบางในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียสสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียสสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้ามีหมอกบางหนาบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาสูงสุด 34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียสสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตอนบนอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าตอนล่างฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของทะเลอ่าวไทยสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร นครศรีธรรมราชคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ก็เป็นภาพรวมข้อมูล สภาพอากาศในส่วนของวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเป็นข้อมูลมาอัปเดตกับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ